สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าด้วยเนาะจะสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่องด้วยกันทุกคนทุกท่านที่ เข้ามาติดตามรับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้า ขอบคุณทุกการรับชมจ้าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้า มาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว วันจันทร์วันที่ 22 เดือน 1 2567 มาพบกับแนวทางของแอดจอยจ้า สำหรับผลสรุปฮานอยของเมื่อวานจ้ากับฮานอยสูตรเม็ดเดียวเดี๋ยวมาเบิ่งผลของเมื่อวานกันก่อนว่าจะให้เข้าตัวใดแบบใดจะได้เข้าใจกันจ้า แอดจอยให้เด่นตัวเดียวจ้า เด่นตัวเดียวแข่นเด่นอยู่ที่ 4 วิ่งรูดจ้าสำหรับสูตรเม็ดเดียว ผลสรุปน้อยเฉพาะกิจ บนออก 584 จับคู่เข้าไปที่ตัวกลับ 48 จ้า เฉพาะกิจมารอบแรกเลยเนาะจะเด่น 4 วิ่งรูด 4 มาจ้า 2 ตัวล่าง 36 พลาดไปจ้า สำหรับรอบพิเศษ 364 จับคู่เข้าไปที่ตัวกลับ 46 จะมาตัวเน้นเต็มๆจ้ารอบนี้รอบพิเศษบนจะเด่น 4 วิ่งรูด 4 มาจ้าล่าง51พลาดไปเนาะจ้า สำหรับรอบปกติเนี่ยก็ถือว่าพลาดไปจะพ้นออก 819 20สำหรับรอบ VIP รอบสุดท้ายจะบนออก 866พลาดไปเนาะ2ตัวล่างออก 43 แอดจอยจับบริจับเอา 43จะแอดจอยจับให้8คู่แล้วจะตัด 43 ตัด 43 ออกเขามา 43 ได้อีกโอ้โห แม่นจริงเนาะตัด 43 ออกเขาก็มา 43เด่น 4 วิ่งลูก 4 ก็เข้ามาจ้ะสำหรับไซวิ่งไซหลุดถ้านำไปวิ่งไปหลุดนี่ถือว่าได้3น้อยจะโอ้น่าเสียดาย43จับให้42 41อันนี้มา43ตรงๆเนาะจ้ะ โอเคสำหรับผลสรุปฮานอยสูตรเม็ดเดียวของมือวานตามนี้เลยใจยินดีกับคนติดตามยินดีกับพี่น้อง FC ที่ตามจ้าถือว่าปังๆกันไปเนาะจ้า ฝากตามต่อละกันจ้ากับฮานอยสูตรเม็ดเดียววันที่22วันจันทร์มื้อนี้แนวทางของเฮาสีมาให้ตามสูตรอีกหรือบ่อันนี้รอลุ้นอีกที่หนึ่งจ้าเบิ่งไว้เป็นแนวทางจ้าถ้ามักถ้าชอบคอยตามเนาะจะถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจะตัวเลขทุกตัวก็มีเข้ามีหลุดจะผิดพลาดประการใดก็ เอจอยขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ไว้ด้วยละกันเนาะจ้า สำหรับฮานอยเม็ดเดียวมื้อนี้แอดจอยให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่2จ้า เด่น2วิ่งรูดจับคู่2มี23 24 25 26 27 28 29 21วันออก20เนาะจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนจ้าเผื่อมีตัวหมักตัวชอบคือกันจ้า แอดจอยคอเน้นอยู่ที่28 21 26 25จ้า สำหรับแนวทางฮานอยสูตร เม็ดเดียวมื้อนี้ตามนี้เลยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดลองเปรียบเทียบอีกที่หนึ่งได้จ้ามื้อนี้ขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางกับแอดจอยสุขดีกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชมจ้าขอบคุณทุกการติดตามเนาะจ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แต่ถ้าชอบถ้าถูกใจอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปเนาะจ้าแอดจอยมีให้หลากหลายแนวทางจะบ่สิเป็นหุ้นนิเคอิหุ้นห้างเซ็ง ลาวพัฒนาฮานอยจ้าแล้วก็แนวทางหวยรัฐบาลไทยจ้าสำหรับลาวพัฒนาเจอกันทุกวันจันทร์พุธ ศุกร์จ้ามื้อนี้กะวันจันทร์มีแนวทางลาวพัฒนาให้พี่น้อง FC ด้วยเนาะจ้าถ้าบ่อยากพลาดก็กดติดตามและกดกระดิ่งไว้รอเนาะจ้าคนละไลค์คนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้แอดจอยขอตัวลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า